ร้องเพลงคนเบิ่ง 80,000 วิวกะ
ห้ามท้อ เป็นผู้บริหารห้ามท้อ พ่อต้องสู้
บ่ ก็แสดงว่าเพิ่นบ่ฮักพ่อ เพิ่นฮักแต่หนู
ฮัก FC หนูเพิ่นก็ฮักพ่อ แล้วบ่มีพ่อหล้าสิเกิดได้สติ
เอ้ย ก็ต้อง ก็ความเป็นจริงมันก็ต้องซั่นล่ะ พ่อก็เบิ่งหนูซื่อ
แต่ตอนนี้พ่อต้องแบ่งดังมาให้หล้าก่อน
พ่อก็เบิ่งว่าหนูสิฮู้จักความเว้าบ่ว่า เออ เว้านำ FC เบิ่งว่าคุณงามความดีของพ่อสิบ่มี
โอ้ย
สิบ่หลงเหลือ
บ่เป็นเด็กน้อยลืมคุณเด้อพ่อ หล้าเป็นเด็กน้อยที่จำคุณคนได้
สาธุ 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 ขอให้แบบนี้ตลอดไป เออ แล้วก็ให้ลูกปังๆ ลูกก็สิได้ปังโดนๆ ลูกก็สิกินบ่จกบกบ่ลง กินบ่บกจกบ่ลงตัว
ปงลงเปงเลงปาง ปงลงเปงเลงปางล่างหล้าก็บ่แม่นคนลืมบุญคุณเด้อ จะบอกให้ หล้าจำได้เบิด ไผเฮ็ดเนาะอิหยังนำหล้าไว้ แต่หล้าเป็นคนบ่ปากซื่อ
สวัสดีครับ FC อีหล่าน้อยนะครับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้องอาจได้เบิ่งคลิปไปแล้วนะครับ เป็นแนวใดครับ ยิ่งตอกย้ำลงไปอีกว่านะครับ ที่บอสโจเพิ่นฮักอีหล่าน้อยนะครับ เพราะหยังนะครับ สำหรับก่อนสิไปพูดเรื่องอีหล่าน้อยของเฮานะครับ ฝากพี่น้องนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ FC อีหล่าน้อยนะครับ ฝากพี่น้องไว้นำนะครับ ช่องน้อยๆ นะครับ สำหรับอีหล่าน้อยนะครับ พี่น้องได้เบิ่งคลิปแล้วนะครับ เป็นแนวใดนะครับ รู้สึกแนวใดนะครับ ปลื้มใจนำพ่อโจบ่นะครับ เห็นอีหล่าน้อยเป็นเด็กน้อยแนวนี้นะครับ กะบ่ลืมบุญคุณคนเด้ว่าซั่นนะครับ พี่น้องเห็นแล้วนะครับ แอดมินในเบิ่งแล้วนะครับ แอดมินก็ยิ้มตามไปนะครับ โอ้ยนะครับ จะมันเว้าเป็นเว้าเก่งนะครับ ช่วงเพิ่นก็มาอยู่แรกๆ นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็ออกการออกงานไปงานกับพ่อโจนะครับ เดินสายไปช่วงแรกๆ ก็นั่งรถไปนำกันนะครับ ไปนั่งรถไปนำพ่อนะครับ ช่วงใหม่ๆ นะครับ แม่น้อยนะครับ พ่อเอกก็ยังบ่ได้มีรถตู้นะครับ รถปิกอัพพ่อเอกก็เพิ่นก็ไปกับแม่น้อยนะครับ ตามน้องไปอยู่ห่างๆ นะครับ บ่ได้เข้าไปหลังเวทีนะครับ ช่วงแรกๆ นะครับ เพิ่นก็วางตัวนะครับ เพิ่นก็ย้านนะครับ เป็นคนเกรงใจนะครับ ไปตามลูกอยู่ห่างๆ นะครับ บางทีก็ไปนอนอยู่ไกลๆ นะครับ โดนๆ ยังแอบมาส่องเบิ่งลูกหลังเวทีนะครับ สำหรับแม่น้อยพ่อเอกนะครับ ก็จึงเป็นที่ว่าช่วงนั้นนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็นั่งรถไปกับบอสนะครับ นั่งรถไปนำกัน พ่อลูกเพิ่นก็คุยกันไปนะครับ อ้อมแอม อ้อมแอม อ้อมแอมนะครับ คุยกันนะครับ พ่อลูกนะครับ ซึ่งนะครับ เป็นภาพที่ ซึ่งทำให้เราเห็นนะครับว่า ถ้าเพิ่นได้อยู่นำกัน เพิ่นสิคุยกันแนวนี้นะครับ พ่อลูกนะครับ คุยกันไปอ้อมแอม อ้อมแอมนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ ลูกก็ให้กำลังใจพ่อ พ่อก็ให้กำลังใจลูกนะครับ ก็ถือว่านะครับ เฮาก็จะได้เห็นมุมน่ารักของอีหล่ากับพ่อโจอีกมุมหนึ่งนะครับ สำหรับตอนนี้เพิ่นก็นั่งรถตู้แล้วก็สิบ่ได้เห็นภาพแนวนี้นะครับ ก็สิบ่ได้เห็นภาพแนวนี้ปานใดนะครับ เพราะว่าเพิ่นนั่งรถคนละคันนะครับ อันนี้เป็นการตอกย้ำนะครับ พี่น้องก็บ่ต้องสงสัยนะครับว่าเป็นหยังบอสโจถึงนะครับ ถึงรับอีหล่าเป็นลูกนะครับ เป็นบุตรบุญธรรมนะครับ รักอีหล่าหลายกว่าหมู่นะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นลูกนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นเป็นลูกนะครับ ศิลปินภายในวงผู้อื่นก็คือผู้อื่นนะครับ บ่แม่นลูกนะครับ ก็เป็นลูกในวง เป็นลูกวงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ พี่น้อง FC แฟนคลับนะครับ ต้องแยกแยะว่านะครับ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนี่ยเพิ่นเป็นลูกนะครับ เพิ่นสิปฏิบัติตัวแนวใดนะครับ สิซื้อสิ่งซื้อของให้ หรือว่าสิออกเพลงให้นะครับ หรือสิแต่งเพลงให้ร้อง มันก็เป็นสิทธิ์ของบอสโจนะครับ เพราะว่าอันนี้คือลูกสาวเพิ่นนะครับ พี่น้องโปรดเข้าใจนะครับ เห็นภาพเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ถ้าเฮาเป็นพ่อนะครับ สมมุติว่าเฮาเป็นพ่อเพิ่นนะครับ ได้ฟังน้องเว้าแนวนี้แล้วนะครับ พี่น้องรู้สึกแนวใดนะครับ ผมว่าคันผู้ใดได้ฟังนะครับ ก็สิยิ้มไปตามๆ กันนะครับ สำหรับเพิ่นคุยกับพ่อเพิ่นนะครับ อีหล่าน้อยบ่ลืมบุญคุณคนเด้ เพิ่นว่านะครับ เป็นคนเว้าน้อยนะครับ แต่ว่าอีหล่าน้อยนี่รู้เบิดละ ไผเฮ็ดจั่งใดกับอีหล่านะครับ ไผมีบุญคุณนะครับ อีหล่าน้อยบ่เคยลืมบุญคุณนะครับ อีหล่าเป็นคนเว้าน้อยซื่อๆ ซั่นเพิ่นว่านะครับ ได้ฟังแล้วก็ยิ้มนะครับ <laughs> ยิ้มไปกับไอ้คำเว้าคำนี้ของอีหล่านะครับ พี่น้องนะครับ ถือว่าคนที่มาเข้ามาป่วนอย่าเข้ามาป่วนนะครับ เพราะว่าโปรดแยกแยะนะครับ ว่าอีหล่านี่คือลูกสาวนะครับ เพิ่นสิไปสร้างบ้านให้หลังใหญ่ๆ ก็ได้นะครับ บอสโจนะ ถ้าเพิ่นมีจังหวะ มีโอกาส มีเวลานะครับ หรือเงิน เพิ่นมีเงินหลายพอนะครับ สิไปสร้างบ้านให้ลูกสาว เพิ่นก็ จริงๆ เพิ่นก็สามารถสร้างได้นะครับ แต่ว่าก็ อันนี้ก็แล้วแต่เวลานะครับ อาศัยเวลาอยู่นะครับ แต่ว่าเพิ่นสิซื้อหยังให้ ซื้อรถ ซื้อลา ซื้อสิ่งซื้อของ หรือว่านะครับ เพิ่นเอาเป็นลูกสาวนี่ก็ถือว่าเพิ่นก็มั่นใจนะครับ มั่นใจในตัวอีหล่านี่ล่ะ ผมคิดว่านะครับ เพิ่นเบิ่งคนบ่ผิดนะครับ หมายถึงว่าฟ้านี่ส่งอีหล่ามาแล้วนะครับ ส่งอีหล่ามาให้บอสโจเป็นพ่อแล้วนะครับ ส่งอีหล่ามาให้แล้วนะครับ ผู้บางคนเขาก็บอกว่า โอ้ นี่ล่ะ เขาบอกสาวน้อยนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สาวน้อยตัวจริงนะครับ มาแล้วนะครับ คือวันเวลานะครับ เป็นตัวกำหนดนะครับ ให้อีหล่านะครับ มาอยู่กับวงสาวน้อยนะครับ มาอยู่แล้วนะครับ พัดบ่คือผู้อื่น บาดนี้เนาะ น้องอุ๋งอิ๋งนี่นะครับ เป็นเด็กที่แอดมินก็บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นเด็กแนวใดนะครับ มาน่ะ มีแต่ความปังครับ นำแต่ความปัง ความเจริญรุ่งเรืองมาให้นะครับ สาวน้อยนะครับ กำลังสิเริ่มนะครับ เริ่มมีปัญหานะครับ ในวงนะครับ ก็มีนะครับ มีน้องนี่ล่ะเข้ามานะครับ เข้ามาเป็นตัวดึงเรตติ้งนะครับ ดึง FC แฟนคลับ ดึงพ่อๆ แม่ๆ นะครับ เข้ามานะครับ มาตุ้มมาโฮมนะครับ มาเบิ่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ถือว่าอีหล่าน้อยล่ะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงตัวจริงนะครับ ที่เข้ามานะครับ อันนี้บ่ต้องสงสัยนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับบอสโจนะครับ เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นก็ตัดสินใจแล้วนะครับ เพิ่นว่าแต่มื้อแรกแล้ว เพิ่นว่ารับน้องเข้ามานี่นะครับ เป็นลูกบุญธรรม บุตรบุญธรรมนะครับ ก็บ่รู้ว่าข้างหน้ามันสิปังบ่ปังนะครับ เพิ่นก็เคยพูดนะ อาจสิปังบ่ปังนะครับ ปังก็ดีไปนะครับ บ่ปังก็เป็นลูกคือเก่านะครับ ก็ดูแลกันไป เพิ่นว่านะครับ บอสโจนะครับ สำหรับนะครับ แอดมินว่าบอสโจก็เพิ่นคือสิมองแล้วล่ะว่าเด็กน้อยคนนี้ถูกชะตานะครับ ถูกชะตาหลายนะครับ เข้ามาก็คือสิบ่ทำให้ผิดหวังนะครับ สำหรับน้อง สำหรับอีหล่านะครับ ถูกชะตาเบิดนะครับ ซอนุชนะครับ ก็บ่ได้คัดค้านนะครับ เออออนำกันเบิดนะครับ แม่สุภาพนะครับ ย่านะครับ ย่าสุภาพของน้องอุ๋งอิ๋ง มันต้องเอิ้นย่าสุภาพนะ เพิ่นก็เห็นดีเห็นงามเบิดนะครับ แม้กระทั่งปู่นะครับ ปู่สนชัยนะครับ ที่บอสโจเคารพรักนะครับ เพิ่นก็ยังบอกว่าวันเวลามาแล้วนะครับ เขาส่งอีหล่ามาให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะครับ นี่แหละครับ ถือว่า เป็นอีหยังที่บอสโจมันก็สิว่าแล้วล่ะนะครับ คิดแล้วล่ะ คิดดีแล้วนะครับ ที่รับอีหล่าเป็นลูกนะครับ เฮาได้ฟังคำเว้าคำจาแล้วก็ โอ้ นะครับ ปลื้มใจแทนนะครับ บอสโจนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แอดมินก็ขอบคุณนะครับ ผู้ชายเข้าครัว ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ ถ้าผิดพลาดข้อมูลในประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวแหน่เด้อครับ ช่องติดตามอีหล่าน้อยนะครับ ขอบคุณครับผม